ติดสังกะสี
อย่าเพิ่งปิ้น
ปิดไว้มันนั่นเลยพ่อ ปินปินรถ
สวัสดีครับเปิดคลิปม่วนหาชาแนลนะครับ มือนี่ ได้ปลาครับ ได้หลายตัวตัวอยู่แต่ว่ามีตาจักตัว คนหา อันนี้คนกินนี่ความดันขึ้นแล้วนี่
หลายหลายอย่างบ่สุก
นี่ นี่นี่ว่านี่ว่านี่มือนี่มาแก้มือมาแก้มือมือนี่
คิดหลายอย่างบ่สุก
ความดันขึ้นจักที่กินปลาไม่ได้กินปลาเดี๋ยวนี้
แก้มือแก้มือ เออเบาละออกก็ออกก็
เนี่ยแป๊บเดียว
เออ
ดูด้วยดูด้วย
เอ๊ะดูอะไร
ไวจังเลยนะ
มียังไง เห็นไหมใครนั่งอยู่นะ
ถ่ายวิ ถ่ายวิดีโอ
นี่ครับกินปลาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยปิ้นหนังมันลอกปิ้นไว้อะ
บ่เคยกินเนาะ
มาครับได้เวลากินแล้วนี่ ความดันลงแล้วนี่ความดันหายแล้ว
ความดันหายไปไปเรียบตา
ดูดหัวปลาจุบๆเลยพุ่น เมื่อกี้นี่นอนในปีความดันขึ้นนะพี่ใหญ่อ่ะ
ตอนยังบ่สุกอ่ะ
เออตอนยังบ่สุกพอสุกแล้วความดันหาย ครับ
ไปเลี้ยง
ปลานะครับนี่
เจอคนความดัน
มันไป
ลูกตุ้งลูกตุ้ง
ขึ้นด้วยดิ
มันไปเลี้ยงธรรมชาติเนาะเนาะ
ถ้วยจานก็ไม่ได้ใส่ใบตองเลย
มึงว่าบ่ไอ้ รัก
อืม
เลี้ยงธรรมชาติเนาะ
นี่ยัง
กินยาแล้วเนี่ย
น่ะ
เด็กก็กินยาอยู่
กินยาแล้วก็หาย
เดี๋ยวกินอีกยากินข้าวเลยกินอีก
กินจากสามเม็ดทีเดียวเลย
ต้องไปตรวจมุตรวจว่าอะไรเคยตายแท้
อะไรไหมเนี่ย
ตรวจหยัง
แ
ตรวจหยัง
แซ่บๆน้ำกันนะครับ
พทย์มัน
ปลาเผาปลาเผา
มึงไม่ได้กินเป็ด
กินกันเลย
เป็ดแล้วกินปลาคอด้วยเนาะ
บ่ทันบ่ทันหิว ฝนใกล้ตกฟ้าห้องห้อง
ปลายังบ่มีหางมีแต่หัว
ปลาคอ
ปลาพิการบ่มีหาง
นี่คนกินหางมัน
ปลาคอปลาคอตัวไหนก็พิการเด่น
เออ
อ้าว ห้ามกินนะ
มีตาเนาะ
ไม่ตา
ไปในเป็นหยังแมงวันน่ะ
โอ
เออ้
ใจจริงปลาไม่มีตา
เขาเขา เออ
ดูดดูดหัวมันพวกนะฮะ
อืม
กลางขาคอ
จบจบจบเลยไปหยัง
นี่นะที่เพียมันนะ
โอ้ตัวนี้เพชร
บ่พาท้องเหว
โอ้เฮ้
คมบ่ท้องคมบ่
มันขมมันนั่นล่ะ
เออ
ยี่มีหยัง
โอ้แมงวันอยู่ไป
มันมืดเท
ปลามันกินพวกไอ้นั่นเนาะ
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งอย่างนี้
อามนั่นตัวนั้นเก็บบ่ได้
เขาก็ว่ามันถึงเลยเนาะไอ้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 ซ่อนไอ้ สักเอาทหารเนี่ย
ตอนหุ่น
ไอ้ซ่อนหุ่น
อย่าหาไปตอนตอนหุ่นเบิด
เออเออ
ไหนใส่ยาซ่อนหุ่น เอามาลักเบิดแล้วลักออกมา
ฮะ ฮะ
มาจับ เร็ว
ปลามา
โอ้ยมันอยู่ไหม
เดี๋ยวปลาคอใหญ่นะครับคุณ ในเต่า
กูจะเอาดิ
ในเต่าปลาคอใหญ่
มันสุกยัง
นี่จ้ะ
สุกแล้ว
เป็นอะไรมาเลย
ยัง
เอาปลายังมาน่ะ
มันแดงนะน่ะ สุกดี
วันนี้เงินได้ถูกบ่
เอาข้อน่ะพี่เอาสุกดี
ไล่แมงวันดำอย่างอ่ำ
มันเป็นบอนี่ดอก
มาแล้วครับปลานินมาแล้ว
ข้อ
เอ้ยลบมากินนะคุณอ่ะ
มาป่ะ
เป็นเนื้อย่างไว้ให้
บอกมึงดู
หื
บอกมึงดู ลบ
ลบไอ้หนบ
เฮ้ยเฮ้ย ลบไม่ลบ ลบไม่ลบลบลบ
มาแล้วถอยมาแล้ว ตำรวจเหรอวะ
บ้า มาทำก่อน
ไอ้นบเนี่ย
ลบเลย
มันมืดเท
อยู่ที่ผมเนาะ
อหย่าง ปลาก็เป็นแบบนี้
วางถูกเลย ถูกแล้ว
ดูอยู่บ่สุกแล้ว
มัน
กินย่างปลา ว่าแต่ลบว่าเดินไปกินย่างปลา แล้วไอ้ลบคอ
มาแล้ว
หูคอมันสิตื้นๆเนี่ย
อีละ ของแท้มาแล้ว
เออ
เจ้าพ่อเจ้าพ่อหมากเจ้าพ่อทรงหมาก
อืม เออ
งาน เจ็ดทายก็คือด้วยนกเจ้าพ่อทรงหมาก
โซ โซ
ไอ้รุ่นบ่บอกมันมันจะไป
เจ้าเพศยังวะ
ไอ้ธาตุ ไอ้ธาตุของใส่
เป็นคนเดียวนะ
ป้าอะไรนี่ เอากระดูก อาใส่ บุกินปลา
โอ้ดูดหัว
ขาว ถ้าถ้าย่างปลาตะกูกูกินเลยล่ะ
อืม
มันมีมันมีกลาง
เออเนี่ยมัน อันนี้นะข้างของคน
อย่างฝาตุ้งโกซาน
มักดีๆเนาะหาม ไหว
ว่าด้วยอ่ะซอยยังซอยยัง
เอ๊ะ
ซอยยัง
ส่วน
มึงไปแซงลองเบิ่ง
ส่วนบิน
มักดีๆอุ้ย มันจะได้ทอดกรอบๆไอ้ใส่ผงบาร์บีคิวเขาหน่อย ไอ้เหี้ยบ่วางมือเลยแซ่
ปดีก็ยังว่าบ่ได้ว่า วังวังกี้เป็นความดันเนาะ
เจ้
ปลาปลาสุกเราหายเลยหย่ำตัวจอเลยเออ
เจ้ โอ้ถ้าถ้าตอนแวะเพิ่นเป็นตัวเพิ่นมักเป็น
เออตอนตอน
นั่งเปมันก็ปากเคยแล้วนั่งอยู่
ตอนเขาว่านเหียเป็นความดัน
เออมักมักเป็นตอนนั้นละ อ่ามักเป็นตอนนั้นละอีกกระถางเลยเนาะ
มันหลาย
ไปยัง
ตั้ง ตอนนั้นบ่เคย ตำน้ำพริกดีเด่น
ง่าย
ยว่าสักว่าสี่เลยซื้อต่อไปตำน้ำพริก
ละครนะ
บ่คอ
ตอนน้ำปีก
ให้พยาบาลลาบมันแดงก็ได้
หมดเกินชั่วโมง
เอาครับแค่นี้นะครับ